หืม นี่ วี คุกมัน เออ หืม จังใดต่อ นูน กระดิ่งกระดิ่งคุกหนูเฮีย บ่แม่นมา กดแขน นี่ บ่แม่นกดนี่แม่หนู นี่ หืม กดนี่ เออ มัน กระดิ่งกระสีอันหมอนมันคือกันบ่หนูฮะเดี๋ยวบ่เห็นบ่ลูก ไปกดกระดิ่ง บ่แม่น เออ จั่งใดต่อ อย่ามาซ่าวกล้องพี่กระดิ่งอยู่พี่ นี่คุกมัน บ่แม่นเออ หนูอยากกินหนูต้องกดกระดิ่ง หืม จั่งใดต่อ เอาลืมข้าวติ บ่แม่น สบายคุก เออ หืม จั่งใดต่อ บ่แม่น หลงซนซะบ่ เออ เอาให้ได้กินขนม กินอีกบ่ มันบ่แม่นอย่ามาเอากล้องอีแม่ หนู เออ เอา กินอีกบ่ มาซ่าวอีหยังอยู่นี่ อืม เอา หนูจะกินอีกบ่ เอา หากระดิ่งบ่พอให้นี่ หมุน <laughs> เออ นะ กินอีกบ่คันกินอีกก็กดอีกบ่แม่นอืมคันหนูจะกินหนูก็ต้องกดบ่แม่นมากดกล้องอีแม่บ่แม่นกระดิ่งหนูอยู่ไสบ่แม่นไหนกดแล้วเอออืมกินอีกบ่บ่อย่ามาเซาหน้าแข็งอีแม่ฮะเอากระดิ่งดังยามใดอีแม่ก็จะป้อนหนูยามนั้นเอาเริ่มเบิ้ลแล้วบัดทีนี้จั่งใดต่อหือโอ้ดังแท้ลูกข้างบ้านเขาสิตกใจเดะแม่ว่าโอ้โธ่ๆๆๆเอาจำสนเจ้าของได้แล้วบ่ทีนี้หือโอ้ <laughs> โมโหหิวบ่ลูกฮะอีหล่าโมโหหิวบ่เบิ่งเด้อนางจะกดนายอืมเบิ่งสิแกล้งนางเด้อสิแกล้งนางจะบ่ป้อนนางให้นางกดอยู่นั่นหือเอ้าโอเคมันพังบ่คือบ่ได้กินขนมจั่งใดล่ะเอ้ามาสวดกล้องได้จั่งใด <laughs> ว้ายอีแม่แกล้งอีแม่แกล้งอีหนูอีแม่แกล้งนางงามโอ้โอเคเอาหือจั่งใดต่อบ่แม่นอย่ามาเอากล้องอีแม่กดคนละอันแล้วเออไหนเออเอาแซ่บบ่แซ่บหือโอ๊ยขนมติดฟันบ่ลูกอืม โอ้ย อย่ากดเพลินเลยเด้อหนู กดเพลินมันจะเลยไปนี่แม่ว่า ฮะ เนาะ โอ้ เอา สุดท้ายเด้อที่นี่เด้อ สุดท้ายเด้อ พอแล้วเด้อ หนูเป็นนางงามหนูต้องรักษาหุ่น ฮะ <laughs> อีแม่แกล้งหนู เอาสุดท้ายอีหลีเด้อนี่เด้อ สุดท้ายอีหลีบ่ป้อนแล้วเด้อ สุดท้ายละ สุดท้าย หือ โอ้ สุดท้ายอีหลี <laughs> มากดอยู่ตักเฮ็ดหยัง กดใหม่กดใหม่คันกดใหม่อีแม่ค่อยจิป้อน แต่อันสุดท้ายเด้อ โอ้ย อย่ามาหาอยู่นี่แม่ล่ะ <laughs> นางรู้ว่าเราเสี่ยง <laughs> แม่เสี่ยงขนมอยู่นี่ <laughs> เอา โอเค พอแล้วเด้อ พอแล้ว หนูกินหลายแล้ว หนูสิอ้วน <laughs>